มาครับผมเพื่อนๆก็เข้ามาในเกมนะครับผมเล่นลงทีมเหมือนเดิมนะครับผมเล่นเป็น G3A3 ที่โดนอัปเกรดนะครับผม Gen 2นะครับผมเพื่อนๆผมชอบตอนมันเสียงปืนมันนี่แหละเพื่อนโคตรเพราะเลยเป็นเอกลักษณ์มากนะครับผม ด้านหน้านะเนี่ยเขาโยนระเบิดใส่ผมละ ยังไงเขาก็ไม่รอดนะถ้าเขาโดดออกมาเพื่อน ปัดกับผมแล้วครับผมโอเคเก็บไป2นะครับผมวินนี้ ชนะไปเลยนะครับผม เหมือนเดิมนั่นเพื่อนก็จะไปโมงนะครับผม รอจังหวะก่อนเหมือนมีระเบิดเพื่อนเปิดแล้วครับผมเราต้องตามนะ เรียบร้อยครับผม เก็บไป2ครับผม ได้ AP ด้วยนะตัวไหนก็ไม่รู้นะครับผมเพื่อน เอาเดินมาเจอพอดีนะครับผมโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จะโยนระเบิด ย้อยๆไปหน้าโมงกันหน่อยนะเผื่อมันได้เพื่อน ไม่มีเงียบกริบแล้วผม ก็โยนระเบิดไปสะพานกันหน่อยนะเผื่อมันได้นะเพื่อน โยนไปโมงเหมือนเดิม เหมือนเพื่อนอยู่สะพานตาย2แล้ว เหมือนสะพานจะมาใช่ไหมเพื่อน โอเคครับผมได้1ตัวผมเลือดเหลือ41เก็บไป2ครับผมเหรียญแตกด้วย ด้านขวานะไม่มีนะครับผม เดินไปดูอีกเอ้าเขาอยู่ยาวครับผมเพื่อนกลับ อย่าบอกว่าวิ่งเข้าวงนะเพื่อนโอ้วงแดงแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วอย่างงี้ โอ้โหทำไมยาวเขาให้หลุดมาเนี่ยผมก็ยังงงนะเรียบร้อยครับผมแพ้ไปครับผม
ภารกิจล้มเหลว
2-2 แล้วครับผมเพื่อนปาแสงไปครับผมปาระเบิดควันเล่นๆไปให้มันหมดมือนะผม ก็ปาระเบิดไปหน้าโมงเหมือนเดิมนะเผื่อมันได้นะครับผม แสงไปอีก1ลูก ก็จะรอแถวนี้นะเฮ้ย ผ่านมาแล้วเพื่อนผ่านมา โอเคได้1ตัวครับผมโหยาวก็มีครับผมนู่นไกลๆ โอ้โหหากระสุนไม่เจอครับผมโดนฟาร์มาดเรียบร้อยเลย คนนี้เล่นสไนอีกเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับผม
ทีมของคุณพ่าย
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม โยนระเบิดควันไปหน้าโมงนะ ก็แสงไปยาว2ลูกเลยครับผม มันพานจะมาเลยเพื่อนนะเห็นไหมระเบิดแดงมาแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะ ใช่ไหมรอครับผมฟังเสียงอย่างเดียวนี่ไง โอเคหัวแตกอยู่ครับผมตายคู่นะ โหคนนี้เทพทูครับผมเพื่อน อาเนียสั่งนะผมดูแต่ป้ายก็พอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะนะครับผมมาผมยิงไป9ตัวตาย2นะตอนนี้ ปาระเบิดควันไปโมงครับผม เราก็จะวิ่งไปเลยครับผม เนี่ยมันก็จะเป็นสีดำเนี่ยอีก2ลูกครับผมบุกไปเลยครับผมทีนี้ ยังไงก็ไม่รอดเก็บไป1เก็บไป2ครับผมมาตัวที่3 โอเคครับผมได้3ตัวอยู่นะ ดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยเพื่อนเข้าวงเลยเพื่อนไปเลยครับผมโอ้โหตัวไม่แต่งซะด้วยครับผม
ภารกิจลุล่วง
ภารกิจร่วงนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฝั่งผมได้5นะฝั่งเขาได้3นะครับผมเพื่อน ปาระเบิดควันดำไปเหมือนเดิม เราก็จะบุกโมงเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนรอจังหวะก่อนนะ เหมือนพานมีไหมเนี่ย ไม่มีครับผมโหฝั่งผมตายเกือบหมดแล้ว เอาวิ่งมาอะไรเพื่อน มันแพ้ฟาร์มาดอยู่แล้วนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม ปาระเบิดควันดำไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวิ่งบุกโมงเหมือนเดิมตามสูตรครับผม ไปด้านซ้ายแล้วกันนะครับผมทะลุไปยาวเลยมีไหมสักตัว ด้านหน้าเหมือนเห็นดำๆนี่ไงดำๆเรียบร้อยเก็บหนึ่งครับผม วิ่งไปดูยาวกันหน่อยนะครับผมเผื่ออยู่ในรูนะด้านซ้ายไม่มีซ้ายนี่ก็ไม่มีครับผม ด้านหน้าเนี่ยผมว่าเพื่อน เดี๋ยวโยนระเบิดทำชิ่งกันหน่อยนะเผื่อได้ โอ้2ตัวเลยครับผมมาอีกลูกนึง เก็บไปหนึ่งครับผมแอบก่อน โดนแต่ฟาร์มาดคนนี้ตลอดเลย บุกยาวกันหน่อยนะครับผมเพื่อนรอบนี้ ผมชอบนะ G3 มันเสียงมันยิงมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยเพื่อนกับ ชักปืนนะครับผมเพื่อน ด้านขวามือได้เห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผม ยิงลากไปเลยครับผมยังไงก็ไม่รอดเก็บไป2เก็บไป3ครับผมกระสุนหมดนะ เพื่อนๆในแขนผมยิงได้แล้วครับผมเดี๋ยวฟังเขาเลยคนนึงนะ สงสัยอยู่ในวงนี่แหละ โดดไปหานะผมเพื่อน เอานั่งไงโอ้โหโดนแสงเพื่อนเพื่อนโอ้โหผมจะได้อยู่แล้วโอเคได้อยู่นะครับผม กำลังจะยิงได้อยู่แล้วนะโดนแสงไปก่อนแต่ว่าก็ยังได้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คือเกมนี้เขาเล่น8วินนะครับผมเพื่อน ไม่10วินนะมาบุกมาสั้นแล้วผมเฮ้ย โอ้โหไม่น่าวัดใจทำเล่นๆนะครับผมเพื่อน นี่ทีมผมเอาเรื่องนะเพื่อนเพื่อนแต่ละคน เข้าวงไปเลยครับเพื่อนโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ